กฎหมายแพ่งและอาญา ความหมายและความสำคัญของกฎหมายอาญา หนึ่งจุดหนึ่ง ความหมายของกฎหมายอาญา เป็นกฎหมายที่เน้นเรื่องความผิดและโทษโดยกำหนดไว้อย่างชัดเจนว่าการกระทำลักษณะใดเป็นความผิดและกำหนดบทลงโทษทางอาญาสำหรับการทำความผิดนั้นเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม กฎหมายที่บัญญัติเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับประชาชนในฐานะที่รัฐเป็นฝ่ายมีอำนาจเหนือกว่าโดยใช้อำนาจรัฐตามกระบวนการยุติธรรมเช่น จับกุมสอบสวนหรือส่งฟ้องผู้ทำความผิดต่อศาล หนึ่งจุดสอง ความสำคัญของกฎหมายอาญากฎหมายอาญามุ่งคุ้มครองรักษาผลประโยชน์ส่วนรวมโดยควบคุมมิให้บุคคลกระทำการอันเป็นภัยต่อผู้อื่นและสังคมเช่น ปล้นจี้ข่มขืนกระทำชำเราทำร้ายร่างกายหรือฆ่าผู้อื่นเป็นต้น ลักษณะของกฎหมายอาญา เป็นกฎหมายที่กำหนดการกระทำที่เป็นความผิดทางอย่างชัดเจน ขับรถชนคนตายลักทรัพย์ซื้อของโจร หนึ่ง บุคคลจะรับโทษทางอาญาต่อเมื่อมีกฎหมายบัญญัติว่าการกระทำนั้นเป็นความผิดและกำหนดบทลงโทษไว้ทั้งนี้เจ้าหน้าที่จะตั้งกฎเกณฑ์ใช้บังคับและลงโทษเองไม่ได้ สอง ต้องตีความตามบทบัญญัติให้เคร่งครัดจะตีความเพื่อให้เพิ่มโทษหรือขยายไทสอให้มากกว่าที่บัญญัติไว้ไม่ได้ สองจุดสอง เป็นกฎหมายที่ไม่มีผลย้อนหลังการกระทำใดๆของบุคคลในขณะที่ไม่มีกฎหมายบัญญัติว่าเป็นความผิดทางอาญาแม้ต่อมาได้บัญญัติขึ้นในภายหลังว่าเป็นความผิดก็ไม่อาจไปเอาผิดย้อนหลังกับบุคคลได้กระทำนี้บุคคลจึงไม่มีความผิดและไม่ต้องต้องรับโทษทางอาญา หนึ่ง กระทำผิดโดยเจตนาผู้กระทำรู้สำนึกตั้งใจทำและประสงค์ต่อผลที่เกิดตามที่คิดไว้ เช่นให้ในลอบยิงคนตายโดยวางแผนและหวังผลให้ถึงแก่ชีวิตหรือปล้นร้านทองเพื่อหวังเอาทรัพย์และอื่นๆ สอง กระทำผิดโดยไม่เจตนาเป็นการกระทำโดยรู้สำนึกแต่ผู้กระทำไม่ประสงค์ต่อผล เช่นใช้ปืนจ่อศีรษะเพื่อนเพื่อหยอกล้อจนปืนลั่นศีรษะเพื่อนเสียชีวิตถือว่าไม่เจตนา สาม กระทำผิดโดยประมาทเป็นการทำความผิดคอโดยไม่เจตนาแต่ทำไปเพราะปราศจากความระมัดระวังเช่นขับรถยนต์เฉียวชนคนขี่จักรยานหรือลืมดับธูปเทียนเกิดเพลิงไหม้บ้าน ความรับผิดทางอาญาหรือโทษทางอาญาโทษทางอาญากฎหมายกำหนดโทษผู้กระทำผิดทางอาญาไว้ห้าระดับเรียงตามลำดับจากโทษหนักที่สุดลงมาได้แก่ ประหารชีวิตจำคุกกักขังปรับและริบทรัพย์สิน ซึ่งการรับโทษทางอาญาการกระทำความผิดของบุคคลจะต้องรับโทษไม่ต้องรับโทษหรือได้รับการลดหย่อนโทษตามประมวลกฎหมายอาญากำหนดหลักเกณฑ์ไว้ดังนี้ หนึ่ง การกระทำที่ไม่เป็นความผิดไม่ต้องรับโทษคือกรณีป้องกันตนเองโดยชอบด้วยกฎหมายโดยไม่ต้องรับโทษเช่น ขณะที่ผู้ร้ายกำลังปีนข้ามรั้วบ้านเพื่อเข้าไปลักทรัพย์ในยามวิกาล เจ้าของบ้านได้ร้องเรียกให้คนช่วย ผู้ร้ายตกใจถูกเหงาแหลมที่รั้วทิ่มแทงจนบาดเจ็บสาหัส กรณีนี้เจ้าบ้านไม่มีความผิดและไม่ต้องรับโทษ เพราะเป็นการป้องกันตนเองโดยสมเหตุผล สอง การกระทำที่เป็นความผิดแต่ผู้กระทำผิดไม่ต้องรับโทษเช่น ผู้กระทำผิดทางอาญาเป็นผู้บกพร่องทางจิตหรือเป็นเด็กมีอายุไม่เกินเจ็ดปีเมื่อทำผิดทางอาญากฎหมายจะยกเว้นโทษให้ สาม การกระทำที่เป็นความผิดแต่ผู้กระทำผิดได้รับการลดหย่อนโทษ ผู้กระทำผิดบันดาลโทสะเพราะถูกข่มเหงรังแกหรือมีเหตุอันควรปราณี เช่นมีคุณความดีมาก่อนหรือรับสารภาพในการกระทำความผิดตนเองจนเกิดประโยชน์ต่อรูปคดีเป็นต้น ผู้กระทำความผิดทางอาญามีสองประมาทคือ หนึ่ง ผู้กระทำความผิดด้วยตัวเอง สอง ผู้ร่วมกระทำความผิดจำแนกออกเป็นสามประเภทย่อยๆ คือต้องได้รับโทษเท่ากัน หนึ่ง ตัวการเป็นการกระทำความผิดของบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไปโดยร่วมกระทำความผิดด้วยกัน สอง ผู้ใช้ให้กระทำความผิดซึ่งใช้ให้ผู้อื่นไปกระทำความผิดจะได้รับโทษเท่ากับผู้กระทำความผิด สาม ผู้สนับสนุนการกระทำความผิด ให้ความช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกแก่ผู้กระทำความผิดต้องได้รับโทษสองในสามของผู้กระทำความผิด ประเภทของการกระทำความผิดทางอาญาจำแนกเป็นประเภทต่างๆดังนี้ ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์หมายถึงความผิดที่กระทำต่อทรัพย์สินของผู้อื่นเป็นความผิดทางอาญาซึ่งไม่สามารถยอมความกันได้ตามประมวลกฎหมายอาญาได้กำหนดความผิดต่อทรัพย์สินไว้ดังนี้ หนึ่ง ลักทรัพย์คือผู้กระทำผิดเอาทรัพย์ของผู้อื่นไปโดยทุจริต สอง วิ่งราวทรัพย์คือการลักทรัพย์โดยฉกฉวยเอาทรัพย์นั้นไปต่อหน้าเจ้าของทรัพย์โดยหยิบคว้าหรือฉุดกระชากไปโดยเร็ว สาม ชิงทรัพย์คือการลักทรัพย์โดยใช้กำลังทำร้ายหรือว่าจะทำร้ายเจ้าของทรัพย์โดยทั่วไปจะใช้อาวุธเอาทรัพย์จากเจ้าของไป สี่ ปล้นทรัพย์คือการชิงทรัพย์โดยมีผู้ร่วมกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่สามคนขึ้นไป ห้า กรรโชกทรัพย์คือการข่มขู่ให้ผู้อื่นให้ทรัพย์แก่ตนโดยใช้กำลังเข้าทำร้ายหรือขู่เข็ญว่าจะทำอันตรายต่อชีวิตร่างกายชื่อเสียงเสรีภาพหรือทรัพย์สินของผู้ถูกขู่เข็ญหรือของบุคคลที่สาม หก ฉ้อโกงทรัพย์คือการเอาทรัพย์ของผู้อื่นโดยทุจริตด้วยการหลอกลวงหรือแสดงข้อความอันเป็นเท็จให้เจ้าของทรัพย์หลงเชื่อและส่งมอบทรัพย์ให้แก่ผู้หลอกลวง เจ็ด ยักยอกทรัพย์คือการเบียดเบียนเอาทรัพย์ของผู้อื่นซึ่งผู้กระทำผิดได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ดูแลรักษาหรือครอบครองทรัพย์นั้นแต่ผู้กระทำผิดได้เท่าได้หาโอกาสเบียดเบียนทรัพย์นั้นไปเป็นของตน แปด รับของโจรคือการซื้อรับจำนำรับไว้ช่วยซ่อนเร้นหรือช่วยจำหน่ายในทรัพย์นั้นโดยผู้กระทำผิดรู้ว่าเป็นทรัพย์ที่ได้มาโดยการกระทำความผิด เก้า ทำให้เสียทรัพย์คือการกระทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหายเช่นใช้มีดกรีดรถยนต์ ความผิดเกี่ยวกับชีวิตและร่างกาย หนึ่ง ความผิดฐานทำให้คนตายมีโทษหนักเบาแตกต่างกัน ได้แก่ความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายโดยไม่มีเจตนาเป็นต้น สอง ความผิดฐานทำร้ายร่างกายเป็นการทำร้ายร่างกายจนทำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายต่อร่างกายและจิตใจมี โทษหนักหรือเบาขึ้นอยู่กับอันตรายที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือไม่สาหัส สาม ความผิดที่กระทำโดยประมาทต่อชีวิตและร่างกายมีโทษหนักหรือเบาตามลักษณะของความผิดเช่นกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสเป็นต้น ความหมายของกฎหมายแพ่งหนึ่ง กฎหมายแพ่งคือกฎหมายที่กำหนดสิทธิหน้าที่และความสัมพันธ์ของบุคคลตั้งแต่เกิดจนตายและใช้บังคับความสัมพันธ์ระหว่างเอกชนด้วยกันโดยเฉพาะทรัพย์สินของเอกชนทั่วไป เช่น การทำนิติกรรมสัญญาทรัพย์สินครอบครัวและมรดก สอง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในปัจจุบันมีการรวบรวมหลักกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เข้าไว้ด้วยกันเรียกว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ เป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของประชาชนเช่นเรื่องครอบครัวจะกล่าวถึงการหมั้นและการสมรสสาระสำคัญเกี่ยวกับกฎหมายแพ่งที่จะต้องศึกษามีดังนี้ หนึ่ง ลักษณะการกระทำความผิดทางแพ่งและความรับผิดทางแพ่งสอง สัญญาเช่นสัญญาซื้อขายกู้ยืมเช่าทรัพย์และเช่าซื้อสาม ละเมิด ลักษณะการกระทำผิดทางแพ่งและความรับผิดทางแพ่งหนึ่ง การกระทำผิดทางแพ่งคือการกระทำที่ฝ่าฝืนหรือละเมิดต่อบทบัญญัติของกฎหมายแพ่งและพาณิชย์โดยผู้กระทำความผิดได้กระทำโดยเจตนาหรือโดยประมาททำให้เกิดความเสียหายต่อบุคคลอื่น ตัวอย่างขณะปลูกสร้างอาคารพาณิชย์สูง สี่ชั้นเกิดเศษวัสดุก่อสร้างร่วงหล่นลงหลังคาบ้านเรือนที่อยู่รอบๆทำให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเรือนของผู้อื่นถือเป็นการกระทำผิดทางแพ่งสอง ความรับผิดทางแพ่งผู้กระทำความผิดทางแพ่งต้องถูกบังคับให้ชดใช้ค่าเสียหาย หรือค่าสินไหมทดแทน ให้แก่บุคคลที่ได้รับความเสียหายจากการกระทำของตน ซึ่งอาจได้รับความเสียหายถึงแก่ชีวิตร่างกายจิตใจเสรีภาพ ชื่อเสียงหรือทรัพย์สิน สัญญา หนึ่ง สัญญาหมายถึงข้อตกลงซึ่งมีความผูกพันในทางกฎหมายระหว่างบุคคลตั้งแต่สองฝ่ายขึ้นไปสัญญาเป็นการทำนิติกรรมอย่างหนึ่ง แต่เป็นนิติกรรมที่เกิดจากบุคคลหลายฝ่าย สอง นิติกรรมคือการที่บุคคลแสดงเจตนากระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อให้มีผลผูกพันใช้บังคับได้ตามกฎหมายเช่นการทำพินัยกรรม มรดก นิติกรรมจึงเป็นการแสดงเจตนาของบุคคลเพียงฝ่ายเดียว สาม ลักษณะสำคัญของสัญญามีดังนี้ หนึ่ง ต้องมีบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป สอง ต้องมีการตกลงกัน สาม ข้อตกลงที่กระทำต่อกันต้องก่อให้เกิดหนี้ตามกฎหมาย สี่ สัญญาที่ใช้ในชีวิตประจำวันเช่น สัญญาซื้อขายกู้ยืมเช่าทรัพย์และเช่าซื้อ สัญญาซื้อขาย หนึ่ง สัญญาซื้อขาย คือ สัญญาที่เกิดจากบุคคลฝ่ายหนึ่งเรียกว่าผู้ขาย โอนกรรมสิทธิ์แห่งทรัพย์สินให้แก่บุคคลอีกฝ่ายหนึ่งเรียกว่าผู้ซื้อ โดยผู้ซื้อตกลงว่าจะชำระราคาทรัพย์สินนั้นเป็นเงินให้แก่ผู้ขายเป็นรอบแทน สอง ทรัพย์สินที่ซื้อขายกันได้มีสองประเภทคือ หนึ่ง อสังหาริมทรัพย์ ทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้ เช่นบ้านที่ดินและสิ่งปลูกสร้างใดๆจะต้องทำเป็นหนังสือสัญญาและจดทะเบียนต่อเจ้าพนักงาน เช่นสำนักงานที่ดินหรือที่ว่าการอำเภอมิฉะนั้นการซื้อขายดังกล่าวจะเป็นโมฆะไม่เกิดผลในทางกฎหมายใดๆ สอง สังหาริมทรัพย์ ทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้ สังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษที่ต้องทำหนังสือสัญญาซื้อขายและจดทะเบียนต่อเจ้าพนักงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่การซื้อขายสัตว์พาหนะ ช้างม้า แพที่คนอยู่อาศัยเรือกลไฟและเรือยนต์ที่มีระวางตั้งแต่ห้าต้นขึ้นไปเป็นต้น สาม ทรัพย์สินที่ซื้อขายกันไม่ได้เฉพาะที่สำคัญมีดังนี้ หนึ่ง สาธารณสมบัติของแผ่นดินเช่นที่ดินชายตะเลงอริมคลองที่ดินป่าสงวน และอื่นๆ สอง ที่วัดและที่ธรณีสงฆ์ สาม สิทธิที่จะได้รับบำเหน็จหรือทำบำนาญจากทางราชการ สี่ ทรัพย์สินที่กฎหมายห้ามมีไว้ในครอบครองเช่นปืนเถื่อนยาเสพติดและอื่นๆ สี่ การซื้อขายสังหาริมทรัพย์ที่ต้องมีหลักฐานการซื้อขายดอกจันดอกจันการทำสัญญาซื้อขายโดยทั่วไปไม่ต้องทำเป็นหนังสือสัญญาก็ได้การตกลงด้วยวาจาก็มีผลในทางกฎหมายแล้วเช่นซื้อรองเท้าเสื้อผ้านาฬิกาเป็นต้นดอกจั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 น การซื้อขายสังหาริมทรัพย์ที่มีราคาตั้งแต่ สองหมื่น บาท สองหมื่น บาทขึ้นไปต้องมีหลักฐานการซื้อขายเป็นหนังสืออย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นใบเสร็จรับเงินใบรับส่งสินค้าและอื่นๆ ซึ่งลงลายมือชื่อทั้งฝ่ายผู้ซื้อและผู้ขายมิฉะนั้นไม่อาจฟ้องร้องคดีต่อศาลได้ หน้าที่และความรับผิดของผู้ขายคือ ผู้ขายจะต้องส่งมอบทรัพย์สินที่ขายให้แก่ผู้ซื้อตามข้อตกลงในสัญญา ถ้าทรัพย์สินที่ขายชำรุดบกพร่องผู้ขายจะต้องรับผิด หน้าที่ของผู้ซื้อคือ ผู้ซื้อจะต้องรับมอบทรัพย์สินที่ตนซื้อและชำระเงินในราคาตามสัญญาซื้อขาย ถ้าผู้ซื้อพบว่าทรัพย์สินที่ตนซื้อมีสภาพชำรุดหรือบกพร่องผู้ซื้อมีสิทธิที่จะยังไม่ชำระเงินได้ สัญญากู้ยืม การกู้ยืมเงินที่ต้องทำหนังสือสัญญา การกู้ยืมเงินโดยทั่วไปจะทำเป็นหนังสือสัญญาหรือตกลงด้วยวาจาย่อมมีผลทางกฎหมายโดยสมบูรณ์แล้ว แต่การกู้ยืมเงินเกินกว่า สองพัน บาท สองพัน บาทขึ้นไปต้องทำสัญญาเป็นหนังสือหรือลายลักษณ์อักษรจึงจะฟ้องร้องบังคับคดีตามกฎหมายได้ หลักฐานการกู้ยืมเงินเป็นหนังสือสัญญาลงลายมือชื่อผู้กู้หรือทำเป็นจดหมายบันทึกข้อความอย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้สามารถนำไปใช้ฟ้องร้องบังคับคดีต่อศาลได้ สอง การคิดอัตราดอกเบี้ยกฎหมายกำหนดให้คิดอัตราดอกเบี้ยสูงสุดได้ไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปีหอรีดร้อยละหนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์หรือห้าสลึงต่อเดือนยกเว้นการกู้เงินจากธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินอื่นๆให้ติดตามอัตราที่กำหนดโดยธนาคารแห่งประเทศไทย สาม สัญญากู้เงินที่เป็นโมฆะการทำสัญญากู้เงินระหว่างบุคคลโดยคิดอัตราดอกเบี้ยสูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเกินกว่าร้อยละสิบห้าต่อปี จะทำให้สัญญากู้เงินฉบับนั้นเป็นโมฆะเจ้าหนี้จะฟ้องร้องเรียกคืนได้เฉพาะเงินต้นเท่านั้นไม่อาจฟ้องเรียกดอกเบี้ยจากลูกหนี้ได้และเจ้าหนี้อาจได้รับโทษทางอาญาอีกด้วย สัญญาเช่าทรัพย์ หนึ่ง การเช่าทรัพย์หมายถึงการใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินของผู้อื่นเป็นการชั่วคราวในระยะเวลาจำกัดโดยจ่ายค่าเช่าให้เป็นการตอบแทนทั้งนี้ผู้เช่าจะไม่ได้กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินที่เช่าแต่อย่างใด สอง หลักเกณฑ์การเช่า หนึ่ง การเช่าอสังหาริมทรัพย์เช่นเช่าบ้านที่ดินอาคารพาณิชย์โรงงานห้องพักและสิ่งปลูกสร้างใดๆจะต้องทำเป็นหนังสือสัญญามิฉะนั้นจะฟ้องร้องต่อศาลบังคับคดีกันไม่ได้ ดอกจันถ้าเช่าอสังหาริมทรัพย์เกินกว่าสามปีขึ้นไปจะต้องทำเป็นหนังสือสัญญาเช่าและจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่มิฉะนั้นจะฟ้องร้องต่อศาลบังคับคดีกันได้เพียงสามปีดอกจัน กรณีที่ผู้เช่าผิดสัญญาไม่ชำระคำเช่าทุกเดือนตามกำหนดผู้ให้เช่ามีสิทธิบอกเลิกสัญญาได้ สอง การเช่าสังหาริมทรัพย์เช่นเช่าสัตว์พาหนะ ช้างม้า เรือยนต์แพรถยนต์และอื่นๆไม่ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือสัญญาสัญญาเช่าซื้อ หนึ่ง การเช่าซื้อเป็นการทำสัญญาเช่าอย่างหนึ่งซึ่งเจ้าของได้นำทรัพย์สินของตนออก ให้ผู้อื่นเช่าและให้คำมั่นว่าจะขายทรัพย์สินนั้นให้หรือจะให้ทรัพย์สินนั้นตกเป็นสิทธิของผู้เช่าโดยมีเงื่อนไขว่าผู้เช่าจะต้องชำระเงินให้แก่เจ้าของทรัพย์นั้นเป็นงวดงวดจนครบตามที่กำหนด สอง ข้อแตกต่างระหว่างการเช่าซื้อกับการซื้อแบบผ่อนส่ง หนึ่ง การทำสัญญาเช่าซื้อเช่นสัญญาเช่าซื้อบ้านจัดสรรอาคารพาณิชย์และรถยนต์ กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นยังเป็นของผู้ให้เช่าอยู่จนกว่าผู้เช่าซื้อจะชำระเงินค่างวดจนครบแล้วจึงจะได้กรรมสิทธิ์เป็นของตน สอง การทำสัญญาซื้อขายแบบผ่อนส่ง เช่นการซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยระบบเงินผ่อนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินได้โอนเป็นของผู้ซื้อเรียบร้อยแล้ว สาม หลักเกณฑ์เงื่อนไขของการทำสัญญาเช่าซื้อ หนึ่ง ต้องทำเป็นหนังสือสัญญาและคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายต้องลงลายมือชื่อในสัญญาฉบับนั้นจะตกลงกันด้วยวาจาไม่ได้มิฉะนั้นจะเป็นโมฆะ สอง การเช่าซื้ออสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดิน เมื่อผู้เช่าซื้อชำระเงินจนครบตามสัญญาแล้วกรรมสิทธิ์จะถูกโอนเป็นของผู้เช่าซื้อโดยทั้งสองฝ่ายจะต้องทำหนังสือและจดทะเบียนการโอนต่อเจ้าหน้าที่กรณีที่ผู้เช่าซื้อถูกบิดพลิ้วผู้เช่าซื้อมีสิทธิฟ้องต่อศาลบังคับให้มีการจดทะเบียนการโอนได้ สาม ถ้าผู้เช่าซื้อผิดนัดไม่ชำระเงินค่าเช่าซื้อสองงวดติดติดกันเจ้าของทรัพย์สินหรือผู้ให้เช่าซื้อมีสิทธิบอกเลิกสัญญาได้และนำทรัพย์สินนั้นกลับมาเป็นของตนตามเดิม
การละเมิด หมายถึงการกระทำที่จงใจหรือประมาทลินเล่อต่อบุคคลอื่นเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเป็นเหตุให้บุคคลอื่นได้รับความเสียหายถึงแก่ชีวิตร่างกาย สุขภาพอนามัยเสรีภาพทรัพย์สินหรือสูญเสียสิทธิอย่างใดอย่างหนึ่ง ผู้ทำการละเมิดคือผู้กระทำให้เกิดความเสียหายต่อบุคคลอื่นและต้องเป็นผู้รับผิดต่อการกระทำนั้นโดยกฎหมายบังคับให้ผู้กระทำการละเมิดเป็นหนี้ที่ต้องชดใช้ให้แก่ผู้เสียหาย ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ดังคำกล่าวที่ว่าการละเมิดเป็นบ่อเกิดแห่งหนี้ ความผิดในลักษณะของการละเมิด หนึ่ง การละเมิดต่อบุคคลอื่นโดยตรงโดยผู้ทำการละเมิดเป็นผู้ลงมือกระทำด้วยตนเอง เช่นพูดดูหมิ่นเหยียดหยามบุคคลอื่นกักขังหน่วงเหนี่ยวบุคคลอื่นในสถานที่แห่งหนึ่ง เล่นประทัดทำให้บุคคลอื่นได้รับบาดเจ็บและอื่นๆ สอง การละเมิดโดยการกระทำของบุคคลที่มีความสัมพันธ์กับตนเช่นเป็นบุตรลูกจ้างหรือผู้รับจ้างซึ่งผู้ใช้ให้ไปกระทำต้องรับผิดในการกระทำของบุคคลดังกล่าวด้วย เช่นนายมนัสใช้ให้ลูกจ้างเผาหญ้าในไร่นาของตน แต่ไฟเกิดลุกไม่ลามไปถึงบ้านของเพื่อนบ้านได้รับความเสียหายนายมนัสต้องรับผิดร่วมกับลูกจ้างของตนด้วย สาม การละเมิดที่เกิดจากสัตว์เลี้ยงของตนทำความเสียหายแก่ผู้อื่น เช่นปล่อยฝูงวัวข้างไปเหยียบย่ำหรือกัดกินพืชไร่ของเพื่อนบ้านจนได้รับความเสียหายเจ้าของสัตว์ต้องรับผิดในฐานะผู้ทำการละเมิดโดยตรง สี่ การละเมิดที่เกิดจากทรัพย์สินของตนทำความเสียหายต่อผู้อื่น เช่นถังแก๊สหุงต้มที่บ้านของนางศรีนวลเกิดระเบิดทำให้เพื่อนบ้านได้รับบาดเจ็บไปด้วยนางศรีนวลต้องรับผิดเสมือนว่าตนทำละเมิดต่อผู้อื่น
หนึ่ง กฎหมายอาญาคือกฎหมายที่บัญญัติเกี่ยวกับลักษณะใด ตอบลักษณะความผิดและโทษ สอง กฎหมายที่บัญญัติความสัมพันธ์ลักษณะข้อใดจึงเรียกว่าเป็นกฎหมายอาญา ตอบรัฐกับรัฐ สาม ข้อใดเป็นสาระสำคัญที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายอาญา ตอบการกระทำที่เป็นความผิดบทลงโทษผู้กระทำความผิดอายุความฟ้องคดีอาญา สี่ จุดมุ่งหมายของกฎหมายอาญาคือข้อใด ตอบรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม คุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ควบคุมไม่ให้บุคคลกระทำการเป็นภัยต่อผู้อื่น ห้า การกระทำที่ผิดกฎหมายอาญาจะเกิดผลกระทบหรือสร้างความเสียหายให้กับฝ่ายใด ตอบสังคมและส่วนรวม หก การกระทำผิดทางอาญาลักษณะใดมีบทลงโทษหนักที่สุด ตอบการกระทำความผิดโดยเจตนา เจ็ด เรือยนต์ข้ามฟากคว่ำกลางแม่น้ำมีผู้โดยสารเสียชีวิตหนึ่งคนคนขับเรือมีความผิดสถานใด ตอบการกระทำความผิดโดยประมาท แปด โทษทัณฑ์ทางอาญามีห้าสถานจงพิจารณาว่าข้อใดไม่ใช่ ตอบควบคุมความประพฤติ เก้า ตำรวจจับเด็กวัยรุ่นที่แข่งรถจักรยานยนต์กลางดึกโทษทางอาญาที่ได้รับส่วนใหญ่เป็นข้อใด ตอบปรับและริบทรัพย์สิน สิบ คนปกติข้อใดแม้จะกระทำผิดทางอาญาแต่กฎหมายบัญญัติว่าไม่ต้องรับโทษ ตอบเด็กอายุไม่เกินเจ็ดปี สิบเอ็ด ความผิดทางอาญาโดยการจี้ชิงทรัพย์และมีผู้ร่วมกระทำสามคนขึ้นไปเรียกว่าอย่างไร ตอบปล้นทรัพย์ สิบสอง การกระทำผิดต่อชีวิตข้อใดมีโทษร้ายแรงถึงขั้นประหารชีวิต ตอบฆ่าตำรวจขณะปฏิบัติงาน สิบสาม กฎหมายแพ่งเป็นกฎหมายที่กำหนดเกี่ยวกับเรื่องใด ตอบทรัพย์สินเอกชน สิบสี่ การกระทำผิดตามกฎหมายแพ่งจะเกิดผลเสียหายต่อฝ่ายใด ตอบเอกชนคู่กรณี สิบห้า ผู้กระทำผิดตามที่บัญญัติไว้ในกฎหมายแพ่งจะต้องได้รับโทษข้อใด ตอบชดใช้ค่าสินไหมทดแทน สิบหก ลักษณะของกฎหมายแพ่งข้อใดแตกต่างจากกฎหมายอาญา ตอบเอกชนคู่กรณียอมได้ บทลงโทษคือบังคับให้ใช้หนี้ ผู้กระทำความผิดต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทน สิบเจ็ด การลงโทษผู้กระทำผิดกฎหมายแพ่งมีจุดมุ่งหมายข้อใด ตอบผู้เสียหายด้วยได้รับความชดเชย สิบแปด นายปรีชากระทำโดยประมาททำให้หม้อต้มน้ำร้อนลวกใบหน้านางสาวราตรีศาลตัดสินให้นายปรีชาต้องรับผิดทางแพ่งอย่างไร ตอบจ่ายค่าสินไหมทดแทน สิบเก้า อสังหาริมทรัพย์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หมายถึงข้อใด ตอบอาคารและที่ดิน ยี่สิบ ข้อตกลงซึ่งมีความผูกพันในทางกฎหมายระหว่างบุคคลสองฝ่ายตามหลักกฎหมายแพ่งหมายถึงข้อใด ตอบสัญญา ยี่สิบเอ็ด การทำสัญญาซื้อขายสังหาริมทรัพย์ข้อใดต้องทำเป็นหนังสือสัญญาซื้อขายและจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าพนักงาน ตอบซื้อขายช้างม้า ยี่สิบสอง การทำสัญญากู้เงินระหว่างประชาชนด้วยกันอัตราดอกเบี้ยสูงสุดตามกฎหมายต้องไม่เกินเท่าใดร้อยละ ตอบร้อยละสิบห้าต่อปี ยี่สิบสาม การกู้เงินจำนวนเงินเท่าใดจะต้องทำเป็นหนังสือสัญญาหรือหลักฐานการกู้ยืมเป็นลายลักษณ์อักษรมิฉะนั้นจะฟ้องร้องต่อศาลไม่ได้ ตอบ สองพัน บาทขึ้นไป ยี่สิบสี่ การเช่าทรัพย์ข้อใดต้องทำเป็นหนังสือสัญญาเช่าและจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่จึงจะมีผลสมบูรณ์ตามกฎหมาย ตอบเช่าอสังหาริมทรัพย์สามปีขึ้นไป ยี่สิบห้า การทำสัญญาเช่าซื้อบ้านและที่ดินจะโอนกรรมสิทธิ์เป็นของผู้เช่าซื้อได้เมื่อใดเมื่อชำระเงินจนครบ ตอบเมื่อชำระเงินจนครบ ยี่สิบหก การซื้อสินค้าประเภทใดนิยมทำเป็นหนังสือสัญญาเช่าซื้อตามกฎหมาย ตอบรถยนต์ ยี่สิบเจ็ด ถ้านายบุญยอดผู้เช่าซื้อรถจักรยานยนต์ผิดนัดไม่ชำระเงินค่าเช่าซื้อกี่งวดงวดเจ้าของ บริษัทหรือผู้ให้เช่าซื้อมีสิทธิบอกเลิกสัญญาและนำรถจักรยานยนต์กลับคืนมาได้ ตอบสองงวดติดกัน ยี่สิบแปด ข้อใดเป็นการละเมิดผู้อื่นทางด้านร่างกายและสุขภาพอนามัย ตอบกลิ่นเหม็นจากโรงงานฟอกหนัง ยี่สิบเก้า ตามหลักกฎหมายแพ่งการละเมิดเป็นสาเหตุทำให้เกิดข้อใด ตอบหนี้ สามสิบ ความผิดจากการละเมิดข้อใดถือว่าเป็นผู้ทำการละเมิดโดยตรงต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้เสียหาย ตอบปล่อยสุนัขกัดเพื่อนบ้าน พูดใส่ร้ายคนหมิ่นประมาทอื่น ต่อเติมอาคารบ้านเรือนแตกร้าว